ชัยเมศร์เหลาริมทางกระเพราล้มควาย กินหมดใน สิบ นาที กินฟรีไปเลย หิวมากเลย วันนี้จะมาหาของกินร้านที่เพนจะพาทุกคนมาเนี่ยท้าทายคนกินด้วยอยากจะบอกรสชาติหน้าตาของอาหารนี่ร้านนี้ชัยเมศร์เหลาริมทาง มีอะไรกินบ้างร้านคุณพี่
ลูกค้าทานข้าวหรือบะหมี่ดีครับ
เอาหมดเลย
ลูกค้าจะแนะนำเมนูปูนะครับสดๆจากสุราษฎร์นะจ๊ะเนื้อแองกัสนะครับของเราจะหอมมากผัดกะเพรากับผัดพริกเกลือลูกค้าจะชอบเกิดชอบทานบะหมี่เนี่ยบะหมี่แห้งยำของเราไม่ธรรมดา
พี่เปิดร้านมานานยังอะคะตรงนี้
สามปีครับ
หนูเห็นน่ะที่เขาแชร์แชร์กันน่ะท้าทายคนมากินน่ะ ต้องกินให้หมดภายในสิบนาทีนั่นคือเมนูอะไรพี่
กะเพราล้มควายครับทานหมดในสิบนาทีทานฟรีครับ
แล้วมีคนเคยทำได้ไหมคะ
โอ้เยอะเยอะมากครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
พี่ทายดิว่าหนูทำได้ไหม
โอ้
<laughs>
พ่อค้าก็เอาใจช่วยนะครับเพราะว่าอยากให้เป็นผู้หญิงคนแรกของทางร้าน
หรอ ยังไม่มีผู้หญิงเลยเหรอ
ยังครับใช่ครับ
แล้วเราคือใคร <laughs> เราจะทำได้หรือเปล่า
พอสั่งเสร็จปุ๊บนะคะพี่เขาก็ไม่รอช้าลงกระทะโดยพันแบบนี้โอ้โหกลิ่นนี่มันชัวร์จริงๆเลยเสร็จแล้วก็มาทั้งจานแบบนี้เลยนี่คือข้าวเจ็ดร้อยกรัมเนื้อสัตว์อีกห้าร้อยกรัมมีหมูยอสองชิ้นมีสะโพกไก่รวมถึงไข่อีกสองฟองใครจะไปกินหมดเนี่ยดูสิ
เดี๋ยวพ่อค้าแจ้งอาวุธก่อนนะครับลูกค้าพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ครับกะเพราล้มควายทานหมดในสิบนาทีทานฟรีนะครับ
เย่
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มได้ครับ
ห้านาทีกระเพาะเก้าสิบแล้วเอาอะไรมาไหว
สู้ๆครับอีกนิดเดียวเอง
อีกนิดเดียวหมดเวลาเลยอีกนิดเดียวหมดทาน ห้า สอง หนึ่ง สรุปว่ากินไม่ทันจ้า แต่อยากจะบอกว่ารสชาติดีมาก
สามสองหนึ่งเริ่มได้ครับสามสองหนึ่งเริ่มได้ครับ
นี่คือหน้าตาทีมงานของเรานะคะที่ถักถางเฟรมว่าทำไมกินไม่หมดแล้วดูตัวเองสภาพเป็นยังไงโอ้โหว่าแต่คนอื่นเนี่ย ล้มควายขนาดนี้ใครจะไปกินหมด
เหลือน้อยกว่าเยอะกินประมาณ หกสิบห้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เมนูอื่นๆที่อยากจะแนะนำนะคะนี่คือหมูกรอบของเขาน่ากินมากๆ โอ้โหเสียงเป็นไงกรุบมากส่วนนี้กะเพราปูส่งตรงมาจากสุราษฎร์ธานีแบบสดๆใครชอบเนื้อนะนี่ก็บอกเลยว่าเป็นผัดกะเพราที่ถูกต้องตามหลักโบราณกาลมากๆปิดท้ายด้วยเล้งแซ่บใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ค่อยตื่นเลยวันนี้รู้สึกแห้งๆเจอจานนี้เข้าไปตื่นแน่นอน ตามมากันได้นะคะที่ร้านชัยเมศร์เหลาริมทางอยู่ที่แจ้งวัฒนะ สิบเก้า นนทบุรีจ้า ส่วนใครที่ลองเมนูล้มควายกินหมดไม่หมดคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยจ้า